เจ็ดข้อดีการทำเห็ดเกษตรพื้นที่น้อย สร้างรายได้ไม่น้อย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูข้อดีข้อต่างๆนะครับ ไล่เรียงให้เพื่อนๆดูว่าทำเห็ดนะครับ สร้างรายได้อย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับ ปีนี้ก็เกือบจะหมดปีแล้วนะครับ สิ่งต่างๆก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงมือทำอะไรนะครับ จะติดค้างกันไปปีหน้าก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนใครที่ลงมือแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกๆท่านนะครับ ส่วนใครที่สนใจอยากทำฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแชร์ประสบการณ์บางอย่างฮะ ข้อดีข้อเสียต่างๆ ในการทำฟาร์มเห็ดนะครับทำแล้วจะดีจริงหรือไม่นะครับทำแล้วจะอยู่ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับ การทำเห็ดนะครับ ก็มีข้อดีหลาย ๆ อย่างนะครับ จากที่ได้ทำมาทั้งหมด สิบ ปีนะครับ ปีนี้ก็ปีที่ สิบ ปีหน้าก็จะขึ้นปีที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ข้อดีของมันก็คือหนึ่งเลยนะครับ เห็ดเป็นเกษตรพื้นที่น้อย คือไม่จำเป็นที่ต้องใช้พื้นที่เยอะ ๆ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าที่ฟาร์มผมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรเลย เนื้อที่นะครับ สองร้อยหกสิบห้า ตารางวานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองมาดู เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ฟาร์มเห็ด สองร้อยหกสิบห้า ตารางวานะครับ เราจะสามารถปลูกสร้างอะไรได้บ้าง ทำอะไรได้บ้างนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่เป็นลานปูนตรงนี้จะเอาไว้ตากขี้เลื่อยนะครับ เป็นการปรับสภาพขี้เลื่อยก่อนที่จะนำไปใช้ทำก้อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ผ่านการปรับสภาพขี้เลื่อยนะครับ ก้อนเห็ดเรามักจะเกิดปัญหานะครับ จะมีปัญหาบ้างนะฮะ แต่ถ้าใครถามว่าไม่ตากได้ไหมก็ได้ครับ มันก็มีวิธีการของมันนะครับ เอาละครับ ทางนั้นก็จะเป็นโรงโรงเรือนนะครับ สองโรงนะครับ โรงเรือนเนี่ยจะจุได้แล้วแต่ชั้น ถ้าเพื่อนๆมองเข้าไปจะเห็นสามชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งจะจุได้ประมาณเจ็ดร้อยยี่สิบก้อน โรงเรือนหนึ่งก็อยู่ราวๆ สองพันสองร้อย ก้อนนะครับ อ่า ตรงนั้นที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อันโรงนู้นก็เป็นโรงบ่มนะครับ ที่เป็นสูงๆ อันนั้นเป็นโรงบ่มนะครับ โรงนี้ โรงนี้เป็นสองโรงนะครับ แล้วก็มีโรงนู้นอีก อ่า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ที่ฟาร์มจะมีโรงเปิดดอกทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรือนนะครับ ตอนนี้มันจะซ้อนกันอยู่นะครับ จะมองไม่เห็น มันจะปลูกชิดกันนะครับ เพราะว่าพื้นที่เราน้อย ถามว่าการปลูกชิดกันมีปัญหาใดๆไหมก็ไม่มีนะครับ แต่ว่ามันจะมีช่วงที่เราต้องเว้นทางเดินบ้างนะครับ ส่วนโรงนี้นะครับ ที่เพื่อนๆที่ผมถ่ายเมื่อกี้ก็คือที่ที่ถ่ายทำประจำก็คือเป็นสถานที่ทำก้อนนะครับ ที่ทำก้อนก็จะยาวหน่อยนะครับ กว้างหน่อย เพราะว่าเวลาคลุกขี้เลื่อย หรือว่าเวลาทำก้อนมันต้องมีพื้นที่นะครับ เพราะไม่อย่างนั้นถ้าพื้นที่ตรงนี้มันน้อยนะครับ การทำงานของเราจะช้าลงนะครับ ก็คือเราต้องรอรอขั้นตอนต่อไปทำแล้วยังไม่สามารถนึ่งได้ก็ต้องรอ ใครนะครับที่คิดจะทำก้อนเองนะก็จำเป็นที่จะต้องมี โรงเรือนทำก้อนนะครับซึ่ง ควรจะใหญ่นิดนึงเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ในการทำได้สะดวกนะครับเอาละครับเราเห็นกันแล้วนะครับสิบเอ็ดโรงเรือนเปิดดอกนะครับแล้วก็หนึ่งโรงเรือนทำก้อนแล้วก็อีกสองโรงเรือนบ่มก้อนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูโรงเรือนบ่มก้อนกัน โซนนี้นะครับเป็นโรงเรือนบ่มก้อนนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่าก็จะเป็นชั้นยาวไปนะครับแต่ว่าก้อนไม่มีเพราะว่าตอนนี้ก้อนก็ทยอยเอาเข้าเปิดดอกแล้วก็มีลูกค้ามารับไปบางส่วนนะครับทางนี้ก็จะเป็นอีก ชุดหนึ่งนะครับอ่ะดูทางนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่บ่มก้อนอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าที่บ่มก้อนเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีเยอะพอๆกับโรงเปิดดอกเลยนะครับเพราะว่ามันจะต้องหมุนเวียนก้อนนะครับเวลาเราทำก้อนมาเสร็จแล้วมาพักให้เชื้อเดินให้เต็มเนี่ยถ้าเรามีพื้นที่น้อยเราทำออกมาแล้วเราไม่มีชั้นขึ้นนะครับก็จะต้องหยุดเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือโรงบ่มนะครับโรงบ่มจะต้องเย็นนะครับแล้วก็ร่มนะเพื่อที่จะ ทำให้เชื้อเดินเร็วขึ้นนะครับ เชื้อเดินเร็วเชื้อแข็งแรงนะครับก็จะได้ก้อนคุณภาพดีนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่าภายในสองภายในที่สองร้อยหกสิบห้าตารางวาเนี่ยสามารถทำโรงเรือนได้นะครับสิบกว่าโรงเลยนะครับแล้วทีนี้หลายๆคนอยากจะรู้ว่าแล้วทำโรงเรือนได้เยอะแล้วรายได้ล่ะรายได้จะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราพามาดูตรงนี้ เอาละครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นโรงเรือนเปิดดอกอ่าชั้นนี้เพื่อนๆจะเห็นว่า ที่ผมบอกไปนะครับชั้นเนี่ยของผมจะทำใส่ได้อยู่ราวๆเจ็ดร้อยยี่สิบก้อนนะเจ็ดร้อยยี่สิบก้อนเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะครับก้อนหนึ่งเนี่ยผมตีให้น้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่ห้าสิบกรัมหรือครึ่งขีดนะครับสองก้อนนะครับถ้าเราเก็บออกมาก็จะเท่ากับหนึ่งขีดแล้วถ้าเราขายนะครับขีดละสิบบาทหรือกิโลละร้อยนะครับแผงนี้นะครับแผงนี้ ได้เจ็ดร้อยยี่สิบก้อนเราจะตีทุ่นๆที่เจ็ดร้อยก้อนนะครับ ถ้าเราขายกิโลละร้อยนะครับ จากน้ำหนักเห็ดทั้งหมดนะครับเราจะได้เป็นเงิน สามพันห้าร้อย อ่า สามพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเรามีทั้งหมดสามชั้นในหนึ่งโรงเรือนอ่ะเนี่ยหนึ่ง สองนะครับอันนี้ยังไม่เต็มนะครับยังเอาก้อนเข้ามาไม่เต็มอ่า อันนี้ชั้นที่สามอ่าถ้าเรามีทั้งหมดสามชั้นแล้วเห็ดออกภายในครั้งแรกนะครับเราจะได้ รายได้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าเงิน หนึ่งหมื่นกับห้าร้อย เนี่ยก็ต้องมาหักต้นทุนค่าก้อนนะครับ ค่าก้อนเนี่ยก็แล้วแต่ที่เราจะซื้อบางที่ก็มีเจ็ด แปด เก้า สิบนะครับแล้วแต่จำนวนแล้วแต่เขาจะขายนะครับ แต่ที่จะชี้ข้อดีของมันก็คือพอมันออกไปแล้วนะครับมันก็ออกอีกนะครับมันไม่ใช่เอ่อเหมือนเกษตรแบบอื่นนะครับสมมุติว่าเราปลูกต้นหอมอ่ะปลูกต้นหอมกี่วันผมไม่ไม่แน่ใจนะครับแล้วพอถึงครบกำหนดเราเก็บเกี่ยวต้นหอมนะครับเราก็ หมดก็หมดไปนะครับก็ก็หมดก็ต้องปลูกกันใหม่ถูกไหมครับแต่เห็ดนะครับพอออกอันเนี้ย สมมติว่าห้องนี้เต็มเลยออกไปล็อตแรกเก็บเงินได้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับอีกประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันหรือ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับแล้วแต่จังหวะอากาศถ้าอากาศดีเขาก็จะออกอีกก้อนไหนนะครับสะสมอาหารได้เร็วก้อนแข็งแรงก็จะออกก่อนก็คือหน้าต่อๆไปเนี่ยเขาจะเริ่มทยอยออกแล้วนะครับนอกจากจะมีอากาศนะครับเข้ามาส่งก็คือมีอากาศหนาวเข้ามาหรือว่ามีฝนตกก็จะออกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งแต่โดยทั่วไปแล้วถ้านอกจากหน้าแรกแล้วก็จะทยอยทยอยออกนะครับทีนี้เรามาคุยถึงข้อดีนะครับของการปลูกเห็ดนะครับ อันดับแรกเรารู้อยู่แล้วว่าพื้นที่น้อยเราก็สามารถที่จะปลูกเห็ดได้ในจำนวนมากนะครับเพราะว่าเราปลูกในแนวตั้งนะครับ เกษตรอื่นทั่วๆไปเนี่ยเราจะต้องมีแปลงนะครับมีดินมีที่ที่มีจำนวนเยอะๆนะครับเพื่อที่จะปลูกได้จำนวนมากแต่ถ้ากับเห็ดนะครับเราสามารถใช้ที่บนอากาศอย่างเงี้ยนะครับที่เราทำชั้นขึ้นมาเนี่ยเราจะใช้ที่บนอากาศนะครับเหมือนคอนโดมิเนียมนะครับที่เรามีที่น้อยๆแต่เราสามารถมีห้องเอามาขายได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเราใช้ที่บนอากาศเห็ดก็เช่นกันนะครับเราไม่ได้ใช้พื้นที่มากๆนะครับ แต่ว่าได้รายได้สามารถได้รายได้มากๆเท่ากับคนที่เขาใช้พื้นที่มากๆนั่นเองอันนี้คือข้อดีข้อที่หนึ่งนะครับข้อดีข้อที่สองนะครับการทำเกษตรเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าจะต้องมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถ้า เข้าหน้าแล้งหรือหน้าที่ไม่มีน้ำเห็ดก็ยังสามารถปลูกได้นะครับเพราะว่าเห็ดนะครับใช้น้ำน้อยมากนะครับเห็ดทั้งหมดสิบเอ็ดโรงเรือนนะครับที่มีก้อนอยู่เนี่ย ใช้น้ำ ค่าน้ำต่อเดือนเนี่ยผมจ่ายเพียงแค่สามร้อยบาทเท่านั้นเองจะเห็นว่ารดเห็ดทั้งสิบเอ็ดโรงเรือนเนี่ยใช้น้ำนิดเดียวจริงๆนะครับไม่เหมือนกับปลูกพืชผักอื่นๆนะครับที่จะต้องมีบ่อน้ำสะสมไว้นะครับเพื่อที่จะใช้รดเห็ดตลอดทั้งฤดูนะครับแต่เห็ดเนี่ย ไอ้น้ำที่เราอาบที่เราล้างชามอะไรต่ออะไรเนี่ยนะครับก็คือน้ำที่เราใช้ในบ้านทั่วๆไปสามารถที่จะเอ่อไม่จำเป็นต้องสแปร์หรือสำรองเป็นบ่อเป็นอะไรเราก็ใช้น้ำประปาทั่วๆไปเนี่ยลดได้เลยเห็นไหมครับเห็นว่าข้อดีของเขาคือสะดวกมากนะครับและใช้น้ำน้อยนั่นเองนะครับเป็นเกษตรที่ใช้น้ำน้อยนะครับส่วนข้อต่อไปนะครับข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือเขาสามารถเก็บผลผลิตได้หลายรอบนะครับการเก็บผลผลิตได้หลายรอบก็คือว่าภายในหนึ่งเดือนเนี่ยเห็ดจะออกเฉลี่ยนะครับ สามถึงสี่ ครั้งนะครับถ้าอากาศปกตินะครับก็คือรอบของเขาจะออกที่ ห้าถึงเจ็ด วัน หรือว่า เจ็ดถึงสิบ วัน แล้วแต่ช่วงอากาศแล้วแต่การสะสมของอาหารนะครับ ก็สามารถออกได้ตลอดเกือบทั้งเดือน ถ้าเรามีโรงเรือนหลายๆโรงเรือนนะครับ มีก้อนเห็ดที่มีจำนวนพอสมควร เราจะมีรายได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับ นี่ก็คือข้อดี ก็คือเราสามารถมีเงินหมุนเวียนตลอด มีกระแสเงินสดเข้ามาตลอด ไม่เหมือนปลูกพืชผักชนิดอื่นที่ต้องรอ สมมุติว่ารอ หกสิบ วันตัดเก็บเกี่ยวก็จะได้เงินมาก้อนหนึ่งนะครับ แล้วก็ต้องปลูกไปใหม่อะไรอย่างนี้ แต่เห็ดสามารถจะมีรายได้เข้ามาทุกวันทุกวันทุกวัน ถ้าเรามีก้อนและโรงเรือนที่มากพอนะครับ นี่ก็คือข้อดีอีกข้อหนึ่งอ่ะข้อต่อไปเรื่องการตลาดนะครับ การตลาดเห็ดเนี่ยสามารถขายได้ง่ายนะครับ เพราะว่าข้อดีของเห็ดก็คือ เราจะรู้เลยนะครับ ถ้าเราเก็บเห็ดไปเนี่ย คนขายคนเอ้ยคนซื้อจะรู้ว่าเห็ดเนี่ยสดไม่สดนะครับ เพราะว่าเห็ดเนี่ยถ้า ดอกที่มันสดเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยนะครับเขาจะมองเห็นปุ๊บรู้เลยว่าเห็ดเราสดนะครับ เพราะว่าเห็ดเรามีอายุอยู่ไม่นานนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเก็บเห็ดสดไปขายนะครับหนึ่งเราขายดีสองเห็ดที่ขายเนี่ยมันจะ ถึงมือผู้บริโภคอย่างรวดเร็วแล้วมันจะได้รสชาติที่อร่อยนะครับ เห็ดอร่อยขายดีแน่นอนนะครับ เราสามารถขายได้ทั้งดอกสดนะครับ ขายได้ทั้งก้อนนะครับ แล้วก็เอามาแปรรูปนะครับ เป็นน้ำพริก เป็นเห็ดสวรรค์ เป็นข้าวเกรียบเป็นอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับผม นี่ก็คือข้อดีนะครับ หลายๆคนบอกโอ้ฉันขายไม่เป็นง่ายมากครับเห็ดเนี่ย สมมุติว่าเราอยากจะขายกิโลละร้อยนะครับ เราก็ชั่งไปสองขีดถุงหนึ่งสองขีดมัดไปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ไปฝากร้านค้า เราส่ง ยี่สิบ บาท ให้ร้านค้าเขาขาย ยี่สิบห้า บาท หรือว่าเราอยากขายโลละ แปดสิบ บาท เราก็ทำสองขีดครึ่ง ก็เหมือนเดิม เราไปฝากร้านค้า ยี่สิบ บาท ให้ร้านค้าขาย ยี่สิบห้า บาท เนี่ยครับ เนี่ยฝากร้านค้าก็ได้ ร้านชำก็ได้ ขายเองก็ได้ หิ้วไปขายที่โรงงานก็ได้ ฝากเพื่อนขายก็ได้ โอ้โห ช่องทางการขายเยอะมาก แล้วก็ขายดีมากจริงๆ จะไปขายตามแหล่งชุมชน โรงพยาบาล ตลาดนัด โอ้โห ยิ่งที่มีคนเยอะๆนะครับ เห็ดสวยๆนะ แป๊บเดียวหมดครับ ขายดีมาก อันนี้ก็คือข้อดีข้อต่อไปนะครับ ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องโรคและแมลงจะไม่ค่อยมีนะครับ ไม่เหมือนพืชผักอื่นๆ แมลงของเขาที่มากันประจำเลยก็คือแมลงหวี่นะครับ แล้วก็มีหนอนกระไหลจะมีแค่สามตัวแค่นั้นเอง เรื่องโรคแมลงนะครับ เราแทบจะไม่ต้องใช้ยาเลย ถ้าสมมุติเราได้ก้อนที่แข็งแรงจริงๆนะครับ จะสังเกตว่าในโรงเรือนนี้ก็จะยังไม่มีแมงหวี่เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าก้อนเราแข็งแรงเมื่อไหร่นะครับ พวกแมลงพวกนี้ก็จะไม่ค่อยรบกวนนั่นเองนะครับ เอาละครับ แล้วข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ที่จะฝากไว้ก็คือเห็ดนะครับ สามารถปลูกได้ทั้งปีเลยนะครับ เห็ดเราปลูกได้ทั้งปีเพราะว่าอะไรนะครับ มันจะมีเห็ดที่ปลูกได้เกือบทุกฤดู อย่างนางฟ้าภูฐานเนี่ย หน้าฝนหน้าหนาวปลูกได้ หน้าร้อนอาจจะต้องชะลอหน่อยนะครับ แต่เราก็มีเห็ดตัวอื่นมาแทน ช่างเช่นนางลมเทานะครับ ซึ่งออกได้ในหน้าร้อนนะครับ ก็ สามารถที่จะมีเห็ดขายได้ทั้งปีนะครับ ก็คือเห็ดขอนในหน้าร้อน เห็ดนางรมเทาในหน้าร้อน เห็ดนางฟ้าในหน้าฝนในหน้าหนาวนะ ก็วนเวียนสลับตัวไปนะครับ เปลี่ยนตัวไปนะครับ เราก็มีรายได้ตลอดทั้งปีนั่นเอง อ่า นี่ก็คือข้อดีหลักๆของการปลูกเห็ดนะครับ ใครที่สนใจอยู่นะครับ ที่ยังไม่ได้เริ่มหรือว่าเริ่มแล้วนะครับแต่ติดขัดปัญหาก็ โทรมาคุยกันได้นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับ ใครอยากจะได้ก้อนไปปลูกก็ติดต่อมาโดยตรงเลย หรือว่าที่ลิงก์ด้านล่างนี่มีลิงก์ของ Shopee กับ Lazada นะครับ ก็สั่งไปขายได้อ้ออยากจะฝากทิ้งท้ายไว้อีกข้อนึงนะครับ เมื่อเราได้ฟังข้อดีแล้วถามว่ามีข้อเสียไหม มันมีข้อเสียเหมือนกันนะครับ คือบางคนก็ปลูกเห็ดไม่ตรงฤดูนะครับ หน้าร้อนไปปลูกนางฟ้า หน้าหนาวไปปลูกเห็ดขอน ซึ่งเห็ดมันก็จะออกมาน้อยนะครับ ออกมาน้อยนะครับ แล้วบางคนนะครับ ด้วยความเสียดายเงิน อ่า บางทีก็ได้ก้อนไม่ดีมา ไปซื้อก้อนถูกแล้วได้ก้อนไม่ดีมานะครับ อ่า ก้อนเสียก้อนเป็นราเขียวเป็นโรคนู่นนี่นั่นนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกให้ให้ดูให้ดีนะครับ อ่า ให้ดูว่าเจ้าที่เราซื้อเนี่ยเขามีประสบการณ์ไหม เขาพูดคุยเขามีความรู้ไหม เขาแนะนำเราได้ไหม เกิดปัญหาเนี่ยเขาเปลี่ยนเขาเคลมให้เราหรือเปล่านะ ให้เน้นอย่างนี้มากกว่านะครับ อย่าเน้นแก่ของถูกนะครับ ของถูกถ้าสมมติว่าซื้อมา อ่า สมมติ หนึ่งพัน ก้อน ถ้าเกิดเสียหายไปสัก สองร้อย ก้อนเนี่ย ไอ้ต้นทุน สองร้อย ก้อนที่เราไม่ได้เก็บผลผลิตเนี่ย ก็ต้องเอามาบวกกับไอ้ต้นทุนอีก แปดร้อย ก้อน ซึ่งกลายเป็นว่าค่าก้อนจะแพงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะครับ บางคนก็จะเอาแต่ถูกๆอย่างเดียว แต่ไม่ได้ดูถึงคุณภาพก้อนนะครับ ก็ ใครนะครับที่ ติดตามอยู่นะครับ ก็ฝากอาชีพนี้เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ เกษตรพื้นที่น้อยให้รายได้ไม่น้อยเลยจริงๆนะครับ กล้าการันตีเลยนะครับผม โอเค ก็ ใกล้ปีใหม่แล้วก็ขออวยพรปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับคิดสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ขอให้ร่ำรวยอย่าเจ็บอย่าจนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่ามันมีเรื่องราวอะไรอีกมั่งในการทำเกษตรเพาะเห็ดนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็เอาข้อดีข้อเสียรายได้ต่างๆมาฝากกันนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้พิจารณาดูนะครับ ขอบคุณทุกท่านติดตามครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่เดิมนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ